รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เสนอ เรื่องเล่าจากชุมชน สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย มูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ เบลล่าเฮาส์เขาใหญ่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากชุมชนนะคะมาเจอเจอกันเป็นประจำค่ะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงครึ่งนะคะวันนี้ตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หนองมนนั่นเองนะคะแหมพูดถึงหนองมนแล้วเนี่ยในเรื่องของอาหารการกินหรือว่าชายหาดเนี่ยก็ต้องมีมาฝากกันแน่นอนค่ะวันนี้นะคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวนะคะแต่ว่าที่เที่ยวที่นี่หลายคนต้องคิดว่าเป็นหาดบางแสนแน่นอนบางแสนก็ไปค่ะแต่วันนี้เนี่ยจะพาไปที่หาดวอนนภาด้วยนะคะอีกหนึ่งสถานที่แล้วก็รวมไปถึงนะคะพาไปพบกับเรื่องราวตำนานความรักที่ยิ่งใหญ่ ของเจ้าแม่สามมุกนะคะอยู่ที่เขาสามมุกค่ะเพราะหลายคนก็ยังไม่รู้แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปแล้วก็จะพาไปรับประทานอาหารอร่อยอร่อยที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มาที่นี่เนี่ยนะคะถือว่าเป็นห้องอาหารที่สำหรับรับแขกโดยเฉพาะเลยนะคือร้านอาหารปะการังค่ะและถ้ามาหนองมนแบบนี้พลาดข้าวหลามจะได้ยังไงแต่ข้าวหลามที่ไหนจะเป็นต้นตำรับล่ะคะเพราะว่ามีร้านข้าวหลามนี่ตั้งหลายหลายร้านอ่ะนึกว่าคุณผู้ชมวันนี้เป็นข้าวหลามอันดับหนึ่งนะคะชนะเลิศเลยนะคะได้ทั้งโอท็อปแล้วก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดชลบุรีด้วยพูดแบบนี้พาคุณผู้ชมไปเลยดีกว่าค่ะ
เด็กๆทำอะไรกัน รู้ไหมต้นไม้ต้นนี้ใครเป็นคนปลูก แต่ก่อนภูเขาลูกนี้ไม่มีต้นไม้ให้พวกเองทำลายแบบนี้หรอก เป็นเขาหัวโล้นแห้งแล้งขุดเป็นเมตรก็ยังไม่เจอน้ำ จนในหลวงท่านทรงส่งความรู้มาให้ พวกเราก็ช่วยกันปลูกป่า ดูแลต้นไม้ทุกต้นให้เติบโตไม่ให้สิ่งใดมาทำลายจนได้มีน้ำให้พวกเองใช้กัน
ต้นไม้ต้นนี้ในหลวงทรงปลูกใช่ไหมครับ
ในหลวงท่านทรงปลูกต้นไม้ต้นนี้
ต้นไม้ที่ในหลวงทรงปลูกไว้ในหัวใจคนไทย เติบโตอย่างงดงามมาตลอด ยี่สิบ ปี เป็นป่ากว้างนับล้านไร่ที่พวกเราจะใช้พลังความรู้ดูแลให้ยั่งยืนตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับข้าวหลามชื่อดังค่ะ ถ้านึกถึงข้าวหลามนึกถึงที่ไหน นึกถึงหนองมนแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าข้าวหลามหนองมนเนี่ยดังมากๆ แต่ทีนี้มันมีอยู่หลายร้านมากๆ เราจะรู้ได้ยังไงว่าร้านไหนอร่อย วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับเจ้าที่เป็นต้นตำรับเลย แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วย แถมเป็นโอท็อปที่เดียวด้วยนะคะที่ได้ของข้าวหลามเนี่ยนะคะ เป็นข้าวหลามแม่ไข่ทูลเกล้าค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กตาก็มีรุ่นที่สองแล้วนี่นะคะ ที่จะมาพูดคุยกันว่าข้าวหลามนี่อยู่มากว่า เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วเนี่ยนะคะ อยู่มาได้ยังไงแล้วทำไมถึงเป็นเจ้าเดียวที่ได้รับรางวัลโอท็อปด้วย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งด้วย เดี๋ยวเรามาพบกับพี่แกะหรือพี่สิริกัญญาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจจังเลยได้มาเจอต้นฉบับ เพราะว่าหนูก็ผ่านหนองมนใช่ไหมก็เจอก็ก็ซื้อร้านนั้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้นะว่า ร้านไหนอร่อย ทีเนี้ยด้วยความที่แม่ไข่เป็นข้าวหลามที่อยู่มานานแล้วด้วย
ค่ะ
ต้องบอกว่านานที่สุดเลยก็ว่าได้นะ
นาน เจ็ดสิบปีมาแล้วค่ะ
เจ็ดสิบปีแต่เมื่อก่อนเห็นบอกว่าไม่ได้ชื่อแม่ไข่ทูลเกล้า
ค่ะ แม่ไข่ ค่ะแม่ไข่เฉยๆค่ะ
แม่ไข่เฉยๆทำไมคะ
ค่ะพอดีได้รับพระราชทานจากสมเด็จย่า เมื่อครั้งที่เสด็จมาที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะ
ว้า
ค่ะ ตอนนั้นเสด็จย่ากำลังจะเสวยอาหารอยู่
ว
แม่ไข่ก็เอาข้าวหลามไปถวายทูลเกล้าถวายแล้วไม่นานก็ได้รับเหรียญจากจากหนังสือที่หน่วยงานส่วนพระองค์
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีพระราชทานตั้งชื่อนี้ว่าข้าวหลามแม่ไข่ทูลเกล้าให้
อืมโอ้โหเป็นความภาคภูมิใจนะและอะไรมันคือจุดเด่นที่ทำให้
ค่ะ
ข้าวหลามของแม่ไข่เนี่ยถึงได้รับรางวัลโอท็อปแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งด้วย
อ๋อ มีรสชาติที่อร่อยค่ะ หวานมัน
หวานมันกลมกล่อม
ใช่ค่ะ
อืม กรรมวิธีล่ะคะวิธีในการทำอะค่ะพี่แกะ มันต้องเริ่มต้นทำยังไง
เริ่ม เริ่มต้นข้าวหลาม เราทำนำข้าวเหนียวมาแช่ค้างคืนไว้หนึ่งคืนค่ะ
ข้าวเหนียวนี่ก็ต้องเลือกด้วยไหมคะ
ค่ะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูอย่างดีมันจะนุ่มนิ่มค่ะ ไม่แข็งกระด้าง
อ๋อ ต้องเป็นข้าวข้าวเหนียวเคี่ยวงูด้วย
ใช่ เคี่ยวงูค่ะแล้วเราก็ต้มถั่วดำไว้
แล้ว ค่ะ
ค่ะ
ถั่วดำ
ถั่วดำนี่เราต้มให้สุก
ค่ะอันนี้คือสุกแล้ว
สุกแล้วค่ะ
กินได้
ได้ค่ะ
อืมเออสุกแล้วจริงๆ
แล้วมีเผือกค่ะ
นะคะ ค่ะ
เราก็หั่นเผือก
ใส่เผือกชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นวันนี้เดี๋ยวมาสาธิตวิธีการทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่า
ได้
อ่านอกจากขั้นตอนในการทำที่บอกว่าถั่วดำต้มสุกแล้วเผือกนี้ต้มไหม
หั่นไม่ต้มค่ะหั่น
ไม่ต้มนะคะหั่นไว้เฉยๆ
อ่า
แล้วน้ำกะทิล่ะคะ
น้ำกะทิเราปรุงแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือ
อืมเรียบร้อยแล้วทีนี้วิธีการต้องทำยังไงบ้างอะ
ค่ะ กรอกข้าวเหนียวลงไปในกระบอกค่ะ
กรอกข้าวเหนียวเอาเอามือหรือเอาเอามือหรือเอาอะไร
เอาคลุกคลุก มือค่ะ <laughs>
<laughs> เอามือ
อ่าคลุกคลุกเอาถั่วดำคลุกลงไปด้วยค่ะ
ถั่วดำน้อยหรือเยอะคะ
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อเหรออันนี้กระบอกนี้ของหนูนะถ้างั้นน่ะหนูหนูชอบเยอะอะ
อ่า ค่ะ
แล้วจะขาดทุนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ลงไปใส่เยอะไหมคะ
อ่าใส่ข้าวเหนียวลงไป ครึ่งกระบอกค่ะ
ครึ่งกระบอก
อ่า
เนี่ยครึ่งยัง
อีกยังยังเอาเอาเอาพอนิ้วใหญ่ได้
เหรอ พอนิ้วแหย่ได้ เนี่ยแย่ถึงเนี่ย
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงหนูขี้
เพราะข้าวเหนียวมันนิ่มค่ะข้าวเหนียวมันนิ่มเดี๋ยวมันหน้ามันจะยุบ
อ๋อ
อ่าไม่ต้องเขย่าค่ะข้าวเหนียวแน่นมาก
<laughs> หนูไม่รู้
อ่าใส่เผือก
ใส่นี่เหรอคะเยอะไหมคะ
ค่ะใส่เผือก ก็สองสามชิ้น
อืมหนูกำเป็นกำเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ได้ไหมอ่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
น้อยอ่ะใส่อีก
อ่านี่ข้าวหลามแม่
นี่ อ๋อเผือกโรยหน้าไอ้เป็นบางที่หนูเห็นเขาใส่มะพร้าวอ่อน
มีค่ะมีหลากหลายมีมะพร้าวอ่อนมีแปะก๊วยมีเม็ดบัวมีเผือกมีถั่ว
เสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อคะ
กรอกน้ำกะทิลงไป
กรอกน้ำกะทิลงไปอ๋อเราไม่ได้ใส่รวมกัน
ค่ะ ไม่ได้ใส่รวมกัน
น้ำกะทินี่ใส่เยอะไหมคะ
ก็ประมาณครึ่งกระบอกนี้ค่ะเลยจากข้าวเหนียวมาครึ่งนึง
นี่นี่น้ำกะทิปรุงแล้วเรียบร้อย
ปรุงแล้วค่ะ
ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเหรออย่างนี้ โอ้ยกำลังร้อนๆเลยเนาะ
อ่าพอค่ะ
อ๋อนี่
ให้เขาดูก่อนนี่
ให้ให้คุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมคะ ใส่น้ำกะทิเรียบร้อยหลังจากเรากรอกข้าวหลามเรียบร้อยแล้วต้องใช้เวลาในการไปย่างนานไหมคะพี่แกะ
สามชั่วโมงครึ่งค่ะ
สามชั่วโมง
ค่ะ
งั้นเราไปย่างกันเลยเดี๋ยวก็ไปย่างสามชั่วโมง ก็จะเสร็จออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อนี่เขามีไม้พายด้วยนะ
ไม้ไผ่สำหรับช็อตค่ะ
อ๋อสำหรับกินแบบช็อตอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ สำหรับช็อต
มีข้าวหลามช็อตด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเราก็ทำคล้ายๆลักษณะเดียวกัน
เดียวกันแต่นี้จะใส่กะทิเยอะเครื่องเยอะกว่าค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมเนาะ ชิมหนูแน่นอนต้องจกหน้าอยู่แล้วอะเห็นไหมเป็นคนที่แบบ
ข้างหน้าจะหวานมันค่ะ
น่าจะหวานมันอ่ะแล้วข้างล่างมันจะเป็นยังไงอะ
มันต้องทานค้ากันไปเอาก้นมาจิ้มข้างหน้า
เอาก้นมาจิ้มข้างล่าง <laughs> เอาอย่างนี้เหรอ
อ่าต้องค้ากันไปอันนี้มันจะรสอ่อน
ใช่
เข้มข้น
ข้างหน้าอร่อยกว่าเห็นบอกว่าเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเหรอคะ
ก็มีเด็กนักเรียนมาเรียนมาสอนให้ทำ
สอนฟรีเหรอ
ฟรีค่ะฟรีหมดทุกอย่างเลย
ทำไมทำไมพี่แก่ถึงสอนอ่ะไม่กลัวเขาเอาไปแย่งพี่ขายเหรอ
ค่ะ ไม่ค่ะสืบทอดเด็กเลย
นี่รุ่นสองถ้าสืบทอดเด็กก็ต้องเป็นรุ่นสามแล้วสิ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากกินนะคะร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคะที่ขายอยู่
อยู่ในตลาดหนองมนค่ะตรงสะพานลอยค่ะเดินเข้าไปนิดนึงจะเห็นร้านแม่ไข่ทุนเก้า
อ่า ต้องแม่ไข่ทุนเกล้าเท่านั้นนะถึงจะได้กิน
เท่านั้นค่ะแม่ไข่เฉยๆไม่ใช่นะคะริมถนนก็ไม่ใช่มีในตลาดกับที่หน้าบ้านสองแห่งค่ะ
เออ ค่ะสามารถโทรสั่งได้ไหม
โทรสั่งได้ค่ะศูนย์แปดหกห้าหนึ่งสองแปดสี่เก้าแปดค่ะ
ค่ะ
เรารับทำเบรกด้วยนะคะที่จัดงานเลี้ยงเป็นเฉพาะอย่างเงี้ย
ตักทำเป็นกับ coffee break เหรอ
เบรกค่ะเบรกทานกับกาแฟ
อ๋อนั่นแหละเขาเรียก coffee break เลิศมากเป็นข้าวหลามทานกับกาแฟน่ากินมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่แกะมากๆนะที่ให้โอกาสตุ๊กตามาสัมภาษณ์ข้าวหลามหนึ่งเดียวเลยที่อยู่มานานแล้วเป็นต้นฉบับแล้วก็ได้โอท็อปด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ควรจะมากินนะคะมากินทั้งทีมากินแบบต้นฉบับค่ะ
เด็กๆทำอะไรกัน รู้ไหมต้นไม้ต้นนี้ใครเป็นคนปลูก แต่ก่อนภูเขาลูกนี้ไม่มีต้นไม้ให้พวกเองทำลายแบบนี้หรอก เป็นเขาหัวโล้นแห้งแล้งขุดเป็นเมตรก็ยังไม่เจอน้ำ จนในหลวงท่านทรงส่งความรู้มาให้ พวกเราก็ช่วยกันปลูกป่า ดูแลต้นไม้ทุกต้นให้เติบโตไม่ให้สิ่งใดมาทำลายจนได้มีน้ำให้พวกเองใช้กัน
ต้นไม้ต้นนี้ในหลวงทรงปลูกใช่ไหมครับ
ในหลวงท่านทรงปลูกต้นไม้ต้นนี้
ต้นไม้ที่ในหลวงทรงปลูกไว้ในหัวใจคนไทยเติบโตอย่างงดงามมาตลอด ยี่สิบ ปี เป็นป่ากว้างนับล้านไร่ที่พวกเราจะใช้พลังความรู้ดูแลให้ยั่งยืนตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
ช่วงเมนูเด็ดจากชุมชน
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครที่มาที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะคะโดยเฉพาะบางแสนเนี่ยอยากจะกินอาหารทะเลที่สดๆอร่อยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าสะอาดด้วยแถมรสชาติก็ดีเนี่ยต้องมาที่ร้านอาหารปะการังค่ะเพราะว่าร้านแห่งนี้นะคะเป็นร้านอาหารที่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะรับแขกเนี่ยสมมตินะให้เป็นร้านนี้เนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วนะคะและตอนนี้เนี่ยตุ๊กตาก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะแล้วก็นั่งอยู่กับนะคะพี่ดำรงซึ่งเป็นผู้จัดการร้านปะการังค่ะพี่ดำรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาถ่ายทำรายการและที่คุณผู้ชมเห็นลมอยู่เนี่ยไม่ใช่ลมทะเลร้อนนะต้องบอกว่าเป็นลมทะเลแบบเย็นด้วยนะ
เย็นตอนนี้
อากาศดีมากเลย
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวหนาวเริ่มจะมาแล้ว
แล้วพอมันได้มานั่งกิน ที่ร้านที่สามารถยื่นลงมาในทะเลได้แบบนี้นะยิ่งดีใหญ่เลย
ครับผม มีที่เดียวของชลบุรี
ที่นี้แหละปะการังคุณผู้ชมคะโอ้โห
ครับ
ลมพัดดีมากเออทำไมร้านปะการังถึงขึ้นชื่อมากๆคะใครๆก็ต้องบอกว่าให้มาทานร้านนี้
ครับเพราะที่นี่เราเน้นอาหารสดๆนะฮะวัตถุดิบเราสด เราวันต่อวันเลยครับอาหาร
อาหารสดสดวันต่อวันโอ้เห็นบอกว่าต้องให้แบบสั่งแล้วถึงจะทำอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องฮะ
ร้านเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
ร้านเปิดมาปีนี้ปีที่ยี่สิบเก้าครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเพราะว่าตุ๊กตาจำได้ตุ๊กตาก็แวะมาทานร้านนี้ตลอดนะตั้งแต่สมัยเมื่อเด็กๆอ่ะคิดดูดิ มาทานกี่ครั้งร้านก็ยังอยู่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่แล้ว คือถ้ามันจะให้ได้ feel อ่ะมันต้องแบบว่ายื่นลงมาในทะเลแบบนี้ แล้วก็มีที่เดียวนะคะในชลบุรีด้วย
ครับผม
เห็นบอกว่าวันนี้มีเมนูเด็ดที่จะมาสาธิตอยู่หนึ่งเมนู ที่จะทำให้คุณผู้ชมดูนั่นคือเมนูที่มีชื่อว่า
ครับ แกงป่าปลาเห็ดโคนครับ
แกงป่าปลาเห็ดโคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไหมคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงวิธีทำเป็นยังไงไปชมค่ะ
เมนูเด็ดจากชุมชนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแกงป่าปลาเห็ดโคนค่ะ เครื่องปรุงประกอบด้วยพริกแกง พริกขี้หนู กระเทียม ตะไคร้ กระชาย ใบมะกรูด มะเขือเปราะ มะเขือพวง พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน ถั่วพู ข้าวโพดอ่อน ปลาเห็ดโคน แล้วก็น้ำซุปไก่นะคะ วิธีทำ ใส่น้ำมันลงในกระทะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงป่า น้ำซุป เครื่องปรุง แล้วก็ใส่ปลา หลังจากนั้นก็ปรุงรส เสร็จแล้วพร้อมตักเสิร์ฟได้ทันทีค่ะ
เห็นวิธีการทำแล้วหน้าตาน่ารับประทานมากๆคุณผู้ชมสงสัยรสชาติต้องแซ่บโดนใจแน่นอนทำไมเมนูนี้ถึงทำให้มีคนสั่งเยอะเพราะอะไรคะโอ้โห
ซึ่งเป็นรสชาติจัดจ้านของที่นี่นะครับ เนื้อปลาเราสดๆขาวๆครับ
ขาวขาวอวบอวบ เออขาวอวบขาวอวบนะคะแล้วรสชาติก็
แล้วไม่มีไม่มีกลิ่นคาวเลยนะฮะอันนี้คือปลาธรรมชาติเขาเรียกว่าปลาทรายด้วยนะตามที่อื่นเขาเรียกจะเป็นเรียกปลาทราย
จัดจ้าน เหรอคะ ปลาทราย
ปลาไม่มีเลือดรับรองไม่คาว
รับรองไม่คาว
ครับผม
พี่เขาการันตีไว้เรียบร้อยแล้วเขาบอกไม่คาวเลยมาดูอันนี้ดีกว่าน่าสนใจมากๆหนูเห็นพริกก็หนูชอบมากเลย
ครับ
อันนี้ก็คือ
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งสะดุ้งไฟ
กุ้งสะดุ้งไฟทำไมทำไมถึงชื่อนี้
กุ้ง อ่าใช้กุ้งแชบ๊วยนะฮะกุ้งทะเล เราเผาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าแล้วก็ราดด้วยพริกกระเทียมน้ำราดนี่ฮะกลมกล่อมรสชาติ
โอ
จัด้จ้าน
แซ่บอย่าบอกใคร
แน่นอนครับครับ
ต่อมาอันนี้ล่ะคะ
อันนี้คือกันเชียงนะฮะ
อุ้ยกันเชียง
กันเชียงผัดต้นหอม กันเชียงเราสดๆนะฮะ
อุ้ยสุดยอดเลยสดๆเลยคุณผู้ชมดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่ครับ กันเชียงผัดต้นหอมนะรสชาติจะออกแบบต้องทานกับข้าวอันนี้ทานกับข้าวครับ
ทานกับข้าวถึงจะเอาถึงจะอร่อยอะ
หวานเค็ม
หวานเค็มนะ
ครับสามรสเลย
สามรสนะคะเพราะว่าเรามีจัดจ้านจากแกงไปแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
เราก็มามีกรุบกริบกรุบกริบระหว่างรอนะแล้วก็เราก็มามีตัวนี้ที่แบบว่าจะดับความเผ็ด
ใช่ครับ
สมมุติว่าเราแซ่บจากอันเนี้ยเราก็จะมากินแบบว่ากันเชียงปูผัดต้นหอมนะคะ
ใช่ครับ
ไม่พอมาถึงจานนี้
อันนี้คือปลากระพง นึ่งซีอิ๊วครับ
อุ้ยเนื้อมันขาวมากเลยอะ
ปลากระพงซีอิ๊วปลากระพงเราสดๆเลยครับรับรอง
เนื้อขาวอวบเลยคุณผู้ชมดูดิ
เนื้อขาวอวบเหมือนเดิม
นี่แทบไม่ต้องตักอะมันยุ่ยแล้วอะ
มันยุ่ยครับเพราะว่าปลาพงปลานะฮะถ้าสดนะครับรับรองได้ไม่ต้องทำอะไรเนื้อจะขาวอยู่อย่างนี้ครับแล้วเวลานึ่งออกมามันจะฟูอย่างนี้เลยครับนึ่งฟูขาว
โอ้ โอ้นี่มันเดี๋ยวผมจับนะอุ้ยเนื้อฟูอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
ฟูมากเลยอันนี้มันก็จะรสชาติเป็นแบบ
รสชาติเป็นออกจีนๆหน่อยครับอ่า
จีนๆหน่อยนะจานสุดท้ายเนี่ยต้องคุยนิดนึงว่าที่เนี่ยเขามีหอยหลากหลายให้เลือกนะ
ใช่ครับ
ที่อื่นเนี่ยอาจจะมีแบบสมมติว่าเราอยากกินหอยนางรม
ใช่ครับ
ที่อื่นก็อาจจะมีเป็นหอยนางรมตัวใหญ่อย่างนี้อย่างเดียวแต่จริงๆที่เนี่ย
ครับ ที่นี่เรามี
มี มีหอยหลายหอยมาก
ใช่ครับ
ทำไมคะพี่ ตอบโจทย์คนชอบกินหอยเออ
เพราะว่า ที่นี่เพราะว่าที่นี่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะหอยนางรมนี่เขาเลี้ยงโดยธรรมชาติ
อ๋อ
อ่าเขามีเสาปูนวางอยู่อย่างเงี้ยอย่างเสาปูนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หอยมันจะมาเกาะแล้วก็ชาวบ้านเขาจะแกะมาแล้วก็มาส่งให้ที่นี่สดๆแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นบอกว่า
ครับ
มีทั้งหอยจะมาจากสุราษฎร์
ใช่ครับ
หอยชลบุรี
ใช่ครับ
เขาบอกว่าใครชอบกินหอยชลบุรีก็กิน
ครับ
สั่งได้แต่ถ้าใครบอกว่าชอบหอยใหญ่ของสุราษฎร์ก็สั่งหอยใหญ่
ได้ นะครับ สั่งหอยใหญ่ครับ
ปะการังมีตอบโจทย์ความต้องการ
ครับ
นี่คุณผู้ชมสมกับเป็นร้านที่ขึ้นชื่อที่สุดอันดับหนึ่งของชลบุรีเลยก็ว่าได้
ครับ
ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงอะคะพี่ดำรง
เริ่มเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง นะฮะ
เจ็ด
จนถึง
โมงครึ่งเช้านะ
ใช่ครับ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงกี่โมง
ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เที่ยงคืนครับ
โอ้ เปิดดึกเนาะ
ครับเพราะที่เรามีเรามีพนักงานที่เป็นกะอยู่แล้วครับ
สุดยอด เป็นกะอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเนี่ยร้านอยู่ตรงไหนยังไงติดต่อได้ที่เบอร์อะไร
ถ้าจะมานะฮะจากกรุงเทพมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาถึงชลบุรี
ค่ะ
นะขับเลาะมา
เรียบหาดบางแสน
สุขุมวิท เรียบหาดบางแสนสุขุมวิทตรงนะฮะ
สุขุมวิทตรง
แล้วมาถึงตรงนั้นเขาก่อนจะเข้าหนองมนนะมันจะมีแยกเลี้ยวเข้ามาลงบางแสนมันจะผ่านเขาเรียกแยกกาแล็กซี่ลงกาแล็กซี่เข้ามาก็ผ่านมหาลัยบูรพา
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
นะฮะแล้วก็มาถึงชายทะเลก็เลาะชายทะเลมาเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะให้สบายๆแล้วก็ขับวนอ้อมไปออกแหลมแท่นนะครับแหลมแท่นแล้วก็วนกลับมา
ค่ะ อ่า
กลับมาก่อนจะถึงเชิงเขาสามมุกนะฮะร้านจะอยู่กลางอ่าว
กลางอ่าวเลยคุณผู้ชมหาไม่ยาก
อ่าก่อนขึ้นเขาสามมุกนะครับ
นี
มองเห็นชัด่เจนครับมีอยู่ร้านเดียว
มีร้านจะที่ยื่นออกไปในทะเลค่ะคุณผู้ชมนี่
ใช่ครับ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะพี่ดำรง
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สองถึงสาม
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่ดำรงมากๆเดี๋ยวตุ๊กตาต้องขอชิมหน่อยว่า
ครับ
รสชาติจะเหมือนเมื่อสักสองสามเดือนที่แล้วที่มากินหรือเปล่า
ครับ
นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
เด็กๆทำอะไรกัน รู้ไหมต้นไม้ต้นนี้ใครเป็นคนปลูก แต่ก่อนภูเขาลูกนี้ไม่มีต้นไม้ให้พวกเองทำลายแบบนี้หรอก เป็นเขาหัวโล้นแห้งแล้งขุดเป็นเมตรก็ยังไม่เจอน้ำ จนในหลวงท่านทรงส่งความรู้มาให้ พวกเราก็ช่วยกันปลูกป่า ดูแลต้นไม้ทุกต้นให้เติบโตไม่ให้สิ่งใดมาทำลายจนได้มีน้ำให้พวกเองใช้กัน
ต้นไม้ต้นนี้ในหลวงทรงปลูกใช่ไหมครับ
ในหลวงท่านทรงปลูกต้นไม้ต้นนี้
ต้นไม้ที่ในหลวงทรงปลูกไว้ในหัวใจคนไทยเติบโตอย่างงดงามมาตลอด ยี่สิบ ปีเป็นป่ากว้างนับล้านไร่ที่พวกเราจะใช้พลังความรู้ดูแลให้ยั่งยืนตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนั่นเองท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวที่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มาที่หาดบางแสนแห่งนี้ จะตกใจ <laughs> เหมือนที่ตุ๊กตาตกใจว่าใช่หรอมันใช่หาดบางแสนที่เราเคยรู้จักหรอทำไมตอนนี้มันถึงมีการพัฒนาแล้วก็สะอาดขึ้นแล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรคะตอนนี้น่าเดินมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนถามท่านนายกก่อนตอนนี้มาบางแสนตกใจมาก เอางี้ตั้งแต่เข้าตลาดหนองมนแล้ว ตอนนี้ทุกที่มันมันเปลี่ยนไปมาก
ครับผม แต่อย่างไรก็ดีก็ยังมีปัญหาอย่างที่คุณตุ๊กตาบอกว่าในอดีตเนี่ยภาพที่ติดว่าเอ๊ะมาบางแสนจะต้องเห็นขยะต้องคน
ๆใช่ใช่ตอนนี้ไม่เห็น
ชิงชาทัวร์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่มาเนี่ยเรื่องการจัดระเบียบแม่ค้าเนี่ยเราแยกออกมาเป็นกลุ่ม
ค่ะ
เนื่องจากเรานั่งวิเคราะห์แล้วว่าแม่ค้าที่มาบริเวณหาดบางแสนนี่เกือบ สองพัน รายนะครับ แต่ที่คุณตุ๊กตาเห็นว่ามันเปลี่ยนโฉมเนี่ย
ใช
มัน่เป็นประกอบกับช่วงฤดูด้วยนะครับ คือทางเราโชคดีว่าถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ทะเลบางแสนจะนิ่งน้ำใส
อ๋อเหรอคะ
นะครับแล้วก็จะไม่มีขยะพัดเข้ามาจากปากแม่น้ำประกอบกับช่วงนี้เรามีการจัดระเบียบ
อืม
ตามที่เป็นข่าวนะครับว่าทำให้คืนพื้นที่ชายหาดสมัยก่อนมาบางแสนนี่ทุกคนจะเห็นเตียงกับร่ม
เยอะมาก
ใช่ตลอดแนวคือผมจะบอกว่าช่วงที่เราจัดระเบียบเนี่ยเป็นพื้นที่แค่ สองจุดหก กิโลเมตรนะครับ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งชายหาดเราเนี่ยมีประมาณ ห้า กิโลเมตรเศษในส่วนที่เป็นโซนท่องเที่ยว
อืม
แต่โซนที่เป็นที่เราไม่ได้นำมาจัดระเบียบคือโซนเขาเรียกว่าซ้ายมือจากบริเวณบางแสนหรือเรียกถนนบางแสนล่างหรือโซนแหลมแท่นตรงนี้มันจะเป็นเขื่อน
ค่ะ
ซึ่งไม่มีชายหาดก็ยังมีเตียงผ้าใบอยู่
อืม
แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับแต่ละชุดเนี่ยไม่เกิน สิบห้า เมตรความกว้างเตียงผ้าใบแต่ของที่ทางคุณตุ๊กตาลงไปที่ชายหาดเนี่ยเป็นเป็นโซนที่ผู้คนเขาใฝ่ฝันว่าอยากจะเห็นทรายอยากจะเห็นน้ำทะเล่ขับรถมา
ค่ะ อืม ใช ใช่
เห็นบ้างวงเล็บต้องเป็นวันหยุดถ้าเกิดวันธรรมดาช่วงที่ก่อนจัดระเบียบบางคนมาอาจจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่โล่งเพราะว่าผู้ประกอบการไม่ได้ออกมากาง
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับแต่ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์มาคุณก็ยังจะมีพื้นที่ให้เห็นทรายเห็นน้ำทะเลนะครับประกอบกับที่ผมบอกว่าฤดูนี้น้ำทะเลสวยมาก
อืม ค่ะ แล้วในเรื่องของการต่อยอดล่ะคะนโยบายที่จะต่อยอดต่อไปในอนาคตที่จะทำให้บางแสนเนี่ย ยิ่งกว่านี้ดูดีตอนนี้ดูดีแล้วนะคะจะดูดียิ่งขึ้นกว่านี้ล่ะคะ
ครับ บางแสนมีพื้นที่ตรงไหนที่สามารถนำไปสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชุมชนซึ่งเขาอยากได้สถานที่ที่มีคนเยอะๆซึ่งเรามองว่าบางแสนในคนเยอะอยู่แล้วเราก็ผมก็เลยนำเสนอลานอเนกประสงค์
ค่ะ อ่า
และที่หาดวอนภาเนี่ยก็ยกให้เอส
ค่ะ
ซี จี ไปเลยเขาก็เสนอไอเดียมาสามอย่างเราก็ยินดีต้อนรับก็มีห้องสมุดแล้วก็มีสนามผู้ใหญ่เล่นที่เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นศาลาอเนกประสงค์เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมต้านภัยยาเสพติด
อืม ใช่ใช่ อ
เป็นโครงการซึ่งเราจะนำเยาวชนเนี่ยไปเล่นดนตรีเราไปจัด
ืม
walking street ให้เขามาแสดงออกแล้วก็มา
ที่นั่น
ที่นั่นเลยคือเป็นงานต่อยอดทุกวันอาทิตย์เนี่ยจริงลานนั้นจะเป็นลานที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จัก
ใช่คนไม่ค่อยไป
แต่ตอนนี้เริ่มมีการออกสื่อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดการท่องเที่ยว
อ๋อ ค่ะ
นะครับอันนี้จุดเล็กๆยังจะมีการปรับเขาสามมุกทั้งเขานะครับตอนนี้เรามีการร่างแผนแล้วแล้วก็กำลังขอพื้นที่จากกรมธนารักษ์
โอ้ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะปรับปรุงเป็นสถานที่สำหรับนักปั่นจักรยาน
อ๋อใช่อันนี้น่าปั่นมาก
เลนจักรยานก็ รับตอนนี้ก็คือมอบนโยบายไปแล้วว่าให้ไปออกแบบบริเวณให้ได้สักประมาณแปดกิโล
อืม
ไม่ได้มากไม่ได้น้อยแต่อย่างน้อยได้มีส่วนหนึ่งบนเขาสามมุกท่องเที่ยวเป็นเลนจักรยาน
เนี่ยดีค่ะ
นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงคุณภาพตลาดหนองมนซึ่งเมื่อเช้านี้เองก็มีการจัดอบรม
ใช
เพิ่มมูลค่าสินค้าปรับปรุงแล้วเทศบาลจะทำศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาข้าวหลามด้วย
่ ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วอยากให้รักษาสภาพแวดล้อมอย่าทิ้งขยะลงบนพื้นผิวในทะเลหรือว่าบนพื้นเลยนะครับเพราะเรายังมีนักท่องเที่ยวอีกหลายๆส่วนที่ยังอยากจะมาชื่นชมความเป็นธรรมชาติทางเทศบาลเราเนี่ยพยายามจะแก้ไขข้อบกพร่องนะครับในเรื่องขยะเราพยายามจะเก็บให้ทันก่อนนักท่องเที่ยวจะเข้ามาครับแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นลักษณะทางธรรมชาติที่พัดพาเอาขยะมาจากที่ต่างๆตอนนี้เราก็พยายามจะรีบเร่งนะครับแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องก็อย่างตามที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับก็อยากจะให้ติดตามผลงานแล้วก็มาเที่ยวชายบางแสนเพื่อให้เกิดสภาพคล่องทางเศรษฐกิจให้กับชนกับชาวบ้านที่บางแสนด้วยนะครับ
ค่ะในวันนี้นะคะทางรายการเรื่องเล่าจากชุมชนก็ต้องขอบคุณนะคะท่านนายกมากๆแล้วขอเป็นกำลังใจให้พัฒนาแล้วก็ต่อยอดออกไปให้บางแสนเนี่ย เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากกว่านี้อีกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะถือว่าวันนี้นะคะครบเรื่องเล่านะคะจากชลบุรีนี่ต้องบอกว่าวันนี้กลายเป็นเรื่องเล่าจากชลบุรีนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมเนี่ยตะลอนไปทั่วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของเอ่อชุมชนนะคะที่วันนี้พาไปดูเกี่ยวกับเรื่องของข้าวหลามค่ะชุมชนที่ทำข้าวหลามนะคะเป็นข้าวหลามที่ขึ้นชื่อที่สุดอย่าลืมแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสแวะมาหนองมนเนี่ยก็ต้องนึกถึงแม่ไข่ทูลเกล้าเพราะว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เป็นต้นตำรับกันเลยทีเดียวค่ะและที่พลาดไม่ได้ก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านปะการังนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีมาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากๆอาหารเขาก็แซ่บแล้วก็สดใหม่ด้วยนะคะและอย่าลืมมาไหว้ขอพรนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะโดยเฉพาะใครที่ค้าขายนะคะที่ศาลเจ้าแม่สามมุกนะคะแล้วก็รวมไปถึงนี่คุณผู้ชมคะชายหาดสวยๆนะคะมีให้สองชายหาดกันเลยทั้งชายหาดบางแสนแล้วก็ชายหาดวอนภานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเลยสำหรับที่นี่รับรองไม่ผิดหวังนะคะแต่ว่าคราวหน้าค่ะตุ๊กตาจะมีเรื่องเล่าจากชุมชนจังหวัดไหนที่ไหนก็ต้องติดตามกันนะคะทุกวันเสาร์ค่ะเวลาบ่ายสี่โมงครึ่งนะคะแหมช่วงนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยที่จะไปทุกๆที่รับรองว่าถ้ารายการของเราแนะนำที่ไหนอยากให้คุณผู้ชมมาแล้วคุณจะรู้ว่า เสน่ห์ของชุมชนแล้วก็เสน่ห์ของบ้านเมืองเราโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยมันยังมีเสน่ห์ให้ค้นหาอีกเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ